ครับ วันนี้ก็จะมาสอนใช้ Chrome Remote Desktop นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนโปรแกรม team viewers นะ แต่จากค่าย Google ซึ่งมันใช้ฟรีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณมีเบราว์เซอร์ Google Chrome นะ กับ Account Gmail นะครับ คุณก็สามารถใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับให้มาที่ Google แล้วก็ search คำว่า Chrome Remote Desktop นะครับ เมื่อ search มาก็เจอตัวนี้นะ remote desktop dot google dot com คลิกไปเลยครับ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้ทุกคนมาที่หน้านี้ก็ได้นะครับ จะได้ไม่งง ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอเข้าตรงๆเลยนะ remote desktop dot google dot com slash home นะครับ มาเริ่มตรงนี้นะครับ get start อ่ามาหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดคนที่ set up แล้วเนี่ย มันจะไม่มีขึ้นให้ดาวน์โหลดนะ ถ้าใครยังไม่ได้ set up นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mac หรือบน พี ซี นะ เหมือนกัน ก็ดาวน์โหลดตัว extension ของ Chrome มานะครับ Add to Chrome ไหมครับ Add extension นะครับ แล้วก็เขาจะให้ตั้งชื่อนะครับว่าเครื่องเราชื่ออะไรนะ ผมก็ตั้งไว้ แล้วก็กด next ครับ คราวนี้มันก็ให้ใส่พินนะ แล้วก็ใส่ไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เหมือนเป็น password ของเราอ่ะ เราก็ไม่ควรบอกใครนะครับ ตรงนี้ก็จะติ๊กก็ได้นะ หรือจะไม่ติ๊กก็ได้ เพราะว่า Google จะขอเก็บข้อมูลนี้แล้วแต่นะครับ กด start สำหรับ Mac ผมจะมี Security ตรงนี้ก็ปลดล็อกมันไป คือถ้าเกิดใคร install ตัว extension สำเร็จเนี่ย มันก็จะขึ้นไอคอนตรงนี้นะ ไอตัว Chrome Remote Desktop นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเครื่องผมก็ออนไลน์แล้วนะครับ วิธีใช้ง่ายเลยครับ เวลาเข้ามาหน้านี้เนี่ย มันจะมีอยู่ สอง ฟังก์ชันนะครับ คือ หนึ่ง get support นะ สมมติว่าถ้าเป็นลูกศิษย์ผมนะครับ ก็ให้ generate code มานะ สมมติว่าจะให้ผมเนี่ยเข้าไปดูที่หน้าจอนะครับ ว่าเอ๊ะตอนนี้คุณทำ ad ยังไงหรือมีอะไรช่วยเหลือเนี่ยก็กด generate code นะครับอ่ะเมื่อได้ generate code ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะ มันมีเวลาก็เอาโค้ดนี้ส่งให้ผมทาง ไลน์ หรือทาง Facebook Messenger ก็ได้นะครับ ถ้าใครมีโค้ดตัวนี้นะ ก็สามารถเข้าถึงหน้าจอคุณได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เฉพาะคนที่เราไว้ใจนะครับอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าอย่างผมเนี่ยอยากจะเข้าไปดูหน้าจอของลูกศิษย์นะครับ หรือคู่ค้าเนี่ยเขาก็ต้องให้โค้ดผมมา แล้วผมก็ต้อง paste โค้ดลงไปในนี้นะ แล้วก็กด connect นะครับ แค่นี้ครับเราก็สามารถเข้าไป ดูหน้าจอของของคนที่เราอยากช่วยเหลือแล้วกันนะ ว่ายังไงเผื่อเขามีปัญหาอะไรในด้านเทคนิคหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนโปรแกรมของ Chrome Remote Desktop เนี่ยคือนอกจากเราจะเข้าจากทางโน้ตบุ๊กแล้วเนี่ยเราสามารถไปโหลด บนแอปบนมือถือได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้พกมือถือ เอ้ย ถ้าเราไม่ได้พกโน้ตบุ๊กไปนะ แต่จะ support คนอื่นก็สามารถใช้มือถือแล้วก็เข้าไปใช้หน้าจอของคนที่เราต้องการ support ได้นะครับ ก็มาโหลดแอปนะครับ ก็เป็น tutorial สั้นๆนะ แล้วก็ลูกศิษย์ผมทุกคนก็โหลดไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ